เหลวไทยคุง
ครับ
วันนี้ใส่แว่นใหม่นะ นี่ วันนี้ใส่แว่นหลานฉันใส่แว่นฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยไทยคุงรู้ป่ะ
คุง คุง
คุงโหยไทยคุงไงวันนี้ยายพามากินนี่ไงราเมงมิชลินนี่ไงนี่
ทง
ราเมงมิชลินนี่ชื่อว่าธงชินราเมง
ทง
อ่าเป็นราเมงที่แบบว่าได้แบบว่ามิชลินด้วยนะ you รู้เปล่าเนี่ยอ่ะนี่ you ดูนี่อันนี้อันแรกเลยเนี่ย อันแรกที่ยายกินนี่คือราเมงโตเกียวทงคตสึจ้ะอันนี้เป็นแบบว่าเป็นอันนี้คือเขาได้รางวัลนะ จะเล่าให้ฟังว่าพ่อเขาเป็นคนทำครั้งแรกเลยอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะที่โตเกียว
อ๋อ
หลังจากนั้นลูกก็เอาไปทำเปิดที่นิวยอร์กแล้วพอไปอยู่นิวยอร์กปั๊บเขาได้รางวัลมิชลินด้วยอยู่อืมแล้วเขาเลยมาเปิดอยู่ที่นี่สยามพารากอน
มิชลิน
เนี่ยชั้น G เลย ต่อไปอันนี้อันนี้คือที่ไทย
สิ
ไทยกินคืออะไรนะ
สิเคเมง
ซีเคเมงถูกค่ะ
สิเคเมง
อ่าวิธีกินนะก็คือแบบว่า นี่เอานี้มาเส้นมานะไทยม้วนเอาแล้วก็เอาหมุนเข้าไปในน้ำซุปถูกต้องแล้วก็ค่อยๆซูดเข้าไปลูก
สูตร อือฮึ
อืมไทยซูดปะซูดมะ
สูตรสูตร
นี่แล้วนี่เนื้อหมูอร่อยมากเลยเนื้อหมูตุ๋น
เนื้อหมูอร่อย
นี่อร่อยมากเลยนะ บอกเลยนะเธอ อันนี้คือชื่นใจมาก อันนี้คือหลานฉันดูเหมือนชอบกินมากเลยเธอไม่ยอมหยุด <laughs> อ่ะต่อไปอันนี้นะเธอ อันนี้คือราเมงโตเกียวทัฟเฟิลนะคะ เธอเป็น
โชยุ
โชยุจ้ะเธอจ้ะอันนี้อร่อยมากอ่ะหลานฉันก็เบิ้ลอีกเธอ <laughs> ไม่เลิกเลย ไม่เลิกต่อไปอันนี้ อันนี้ของยาย อันนี้ของยายจ้ะอันนี้เป็นราเมงแบบว่า
เมง มิโซะ
เป็นราเมงผักอ่ะเป็นมิโซะใช่จ้ะเป็นแบบว่าวีแกนไงไม่กิน คนไม่กินเนื้อก็กินนี้ได้กินแบบว่ามันเป็นราเมงที่แบบใส่แต่ผักไง
อ๋อวีแกน
you
right
อร่อยมากนี่อันนี้นะคือแบบว่านี่แล้วฉันขโมยกินไข่ระหว่างอ้าวแต่ไข่หล่นเธอแต่ไข่เขามีสแตมป์เลยนะเธอ ฉันบอกให้ไข่ทุกลูกมีสแตมป์จ้ะเธอจ๋าอ่ะเดี๋ยวฉันจะให้เธอดูเครื่องสแตมป์ต่อไปอันนี้คือ อันนี้ยายชอบ อันนี้คือสลัดมันฝรั่งปูหิมะ you อันนี้คือน่ากินมากอ่ะ
อืม
นี่แต่
<laughs>
you ไม่กินนะคะ I กินอ่า
ไม่กิน กินกิน
กินปะ
อืม
ไม่กินเหรออ่างั้นไทยกินอันนี้อ่ะไทยกินนี้อ่ะชาชู
ไม่เป็นไร ชา
สันคอสเต็กไง
อัน
อันนี้เป็นสันคอสเต็กนะไทย อันนี้อร่อยมากเออชาชูอันนี้อร่อยมาก
ชาชูชาชู
เธอ
อร่อยอ่ะ
หลานฉันกินแบบว่ากินแบบว่ากินไม่เลิกอ่ะเธอ อ่ะ นี่แต่มันน่ากินนะ อร่อยมากเลยเธอ อันนี้คือชาชู
ใช่
สันคอสเต็กนะ อร่อยชื่นใจมาก อันต่อไป อันนี้ข้าวปั้นหมูชาชู อันนี้ข้าวปั้นเป็นแบบว่ามีที่นี่ที่เดียวนะ ไทยที่นี่ที่เดียว
อือหือ
นี่กินเข้าไป อร่อยมากแล้วบอกเลยว่าเธอใครที่แบบว่าอยากจะกินแบบว่าราเมงมิชลินนะเธอ
อืม
เธอต้องมาที่นี่เลยนะจ๊ะธงชินราเมงนะจ๊ะเธออยู่ที่ชั้น G ของสยามพารากอนนะคะเธออยู่ชั้น
พารากอน
G ตรงข้ามกับนี่ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เธอบอกเลยนะคะ เป็นราเมงที่แบบว่ามาจากโตเกียวแล้วไปดังที่นิวยอร์กแล้วก็ได้รางวัลแบบว่ามิชลินนี่ไงไทยนี่ในเครื่องสแตมป์ไข่ทุ่กใบของเขานี่
มิชลิน ใช
ไง
Oh yeah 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 yeah
นี่ไงเครื่องสแตมป์ไข่ทุกลูกเขาจะมีสแตมป์เป็นชื่อยี่ห้อเขา และที่สำคัญคือการเคี่ยวน้ำซุปเขาอะไทยใช้เวลาเคี่ยว สิบสองชั่วโมง
โอ้
นี่ร้านนี้บอกได้เลยว่าแบบ อือหือพ่อสู่ลูกนะ แล้วก็เสร็จแล้วลูกก็แบบว่าทำให้ได้รางวัลมิชลินนะจ๊ะนี่อ่าแล้วเจอกันนะจ๊ะเธอหลานทำอะไรอ่ะ
โอเค <laughs> เจอกัน
บ๊ายบา
ปิดปาก บ๊ายบาย
ยปิดปากทำไมอ่ะ